สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำานพลังงานทดแทน วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆ เอ่อ ทำกล้องวงจรปิด Dc กันก็คือใช้ไฟ Dc นะครับผม <laughs> วันนี้นึกนานนิดนึงว่า ว่าจะพูดว่าอะไรเมื่อกี้ ก็คือผมเนี่ย จะซื้อกล้องวงจรปิดเนี่ยไปติดที่บ้านที่บ้านที่ต่างจังหวัดที่บ้านผมนะครับผมแล้วทีนี้ผมก็จะใช้เป็น Dc เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนติดตามผมมาก็จะรู้ว่า ผมที่บ้านผมเนี่ยถ้าอะไรใช้เป็น Dc ได้คือจะใช้เป็น Dc เพราะว่าจะเป็นจักรวรรดิ Dc ใช้ร่วมกับระบบ Atomic ครับผม ทีนี้ <coughs> ผมก็ได้ซื้อกล้องวงจรปิดของอันนี้ ก็ เห็นเขาว่าเขาว่าอีกแล้ว <laughs> เห็นเขาว่ามันชัดดีของ Xiaomi นะครับผมก็คือเป็น Smart อะไร Camera ซี สามร้อย นะครับผมตัวนี้ ของ Xiaomi นะครับอันนี้ ก็เป็นกล้องวงจรปิดแต่เราไม่ได้มา ไม่ได้มาโฟกัสที่ตัวกล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะผมแต่เราจะมาโฟกัสกันที่ว่าจะทำยังไงให้มันใช้ไฟ Dc ได้อ่าเราก็จะได้ไม่ต้องเราก็จะได้ไม่ต้องใช้กล้องวงจรปิดผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็คือใช้กล้องวงจรปิดเป็น Dc เลยก็คือต่อตรงจากแบตเตอรี่ได้เลยก็ไม่ใช่ต่อตรงจากแบตเตอรี่หรอกครับก็คือต่อจากแบตเตอรี่เพื่อมาเข้า buck อ่าแล้วก็ต่อจาก buck เอ่อมาเข้ากล้องวงจรปิดเพราะว่าต้องใช้ buck ลดแรงดันนะครับผมทีนี้ในตัวกล้องอ่ะมันก็จะมี เอ่อ memory มีอะไรมาให้เราประมาณนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีสายมาให้เราแค่นี้ เนี่ยสายเนี่ย ที่จริงสายนี้มันก็ต่ออยู่ที่ผมตัดแล้วนะผมนี่ก็คือสายสายอันเนี้ย สายเส้นเนี้ย ฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้ากล้องวงจรปิดแล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยก็คือจะต่อกับ เอ่อที่ชาร์จโทรศัพท์อะที่เป็น ยู เอส บี อะ คือทางร้านก็แจ้งว่าต่อกับที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยไอ้ที่ชาร์จโทรศัพท์ เอ่อเอ่อห้าบาทสิบบาทยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยต่อได้เลยนะครับผมแล้วแล้วก็นั่นแหละใช้ใช้ผ่านไอ้เอ่ออะแดปเตอร์ที่ที่ที่ ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับทีนี้ พอเราพอเราจะมาใช้เป็น Dc เนี่ยเราก็อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิด มันใช้งานผ่านอะแดปเตอร์เนี่ยก็คือมันรับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาแล้วก็แปลงออกมาเป็น Dc เพื่อที่จะจ่ายให้กับอุปกรณ์นั้นๆนะครับผมทีนี้กล้องวงจรปิดก็เหมือนกัน มันใช้งานเอ่อทางเนี้ย ก็คือผ่าน ผ่านที่ชาร์จโทรศัพท์นะผ่านที่ชาร์จโทรศัพท์ ก็แบบเนี้ยนะผมเนี่ยที่ชาร์จโทรศัพท์แบบเนี้ยเนี่ยก็มาต่อตรงนี้ได้เลยเนี่ยที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ย นะผม แต่ผมอะก็คือจะมาลองกับตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์เหมือนกันอ่านี้ก็สามารถต่อได้ แต่ทีนี้วิธีทำเนี่ยก็คือว่าให้เราตัดสายเลย ตัดสายฝั่ง ยู เอส บี เนี่ยตัดสายเลย แล้วมันก็จะมีสายเหลืออยู่สองเส้นเนี่ยอย่างเงี้ยเหลืออยู่สองเส้น นะครับเนี่ยผมตัดออกมาเนี่ยเนี่ยมันจะมีสายเหลืออยู่สองเส้นเป็นเส้นสีดำสีแดง แต่ทีเนี้ยเราอย่าเพิ่งเชื่อ ว่าแดงคือบวกดำคือลบ ไม่ว่าอุปกรณ์อะไรก็ช่างที่เราตัดสายออกมาอย่างนี้แล้วมันเป็นสีบางทีมันมันอาจจะไม่เป็นสีดำแดงแบบนี้ก็ได้บางทีมันอาจจะเป็นสีขาวสีเหลืองสีอะไรก็ ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นสีดำสีแดงอย่างนี้ก็ได้ เราอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับอาจารย์ไก่บอกอาจารย์ไก่สอนเสมออย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆให้เราวัดดูให้เรา เออไอ้นี่เอาเองนะครับผม ทีนี้พอตัดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาปอกสายอ่าปอกสายสองเส้นเนี้ยเราจะได้รู้ว่าอันไหนดำอันไหนอันไหนบวกอันไหนลบ อ่าแล้วก็จะได้รู้ว่า มันรับไฟกี่โวลต์อ่าในเมื่อเขาบอกว่าทางร้านแจ้งว่าใช้งานผ่านอะแดปเตอร์ใช้งานผ่านไออะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์อ่าอันนี้ก็เป็นชาร์จโทรศัพท์เราก็เสียบได้เลย ก็เสียบปุ๊บอย่างเงี้ยอ่านะครับผม ปอกสายนะครับสองเส้นแล้วเสียบแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดโวลต์ อ่ามิเตอร์วัดโวลต์ ปุ๊บ วัดโวลต์ เอ ซี ไอเอ่อวัดโวลต์ DC ต้องต้องต้องปรับไปที่วัดโวลต์ DC นะครับไม่ใช่วัดโวลต์ เอ ซี นะ เอ้ย อ่ามันจ่ายออกมาเป็น DC ใช่วัดโวลต์ DC ถูกแล้วนะครับผม แล้วก็เอา ดำดำเอ่อแดงดำเนี่ยไปจิ้มเลย มันจะมองเห็นไหมเนี่ย นะผมก็คือจิ้ม แดงก็จิ้ม ปึ๊บอ่ะ ดำก็จิ้มปึ๊บ เนี่ยถ้ามันถ้ามันไม่ขึ้นเครื่องหมายลบแสดงว่าแดงดำถูกแต่ถ้ามันขึ้นเครื่องหมายลบก็แสดงว่าอีกเส้นหนึ่งเป็นอีกเส้นหนึ่งเป็นบวกอีกเส้นหนึ่งเป็นลบก็คือ น่าจะเข้าใจนะถ้ามันขึ้นเครื่องหมายลบคือแสดงว่ามันกลับขั้วอ่าแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเครื่องหมายลบแสดงว่ามันถูกขั้วอ่านะครับผมอันนี้เราก็ได้รู้ว่าไอ้กล้องวงจรปิดตัวเนี้ยมันรับไฟที่ห้าโวลต์ DC เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาบัคมาต่อต่อกับระบบของเราเราก็ปรับที่บัคอ่ะให้มันจ่ายออกที่ห้าโวลต์ แค่นั้นเองนะครับผมเราเราก็ใช้เป็น D ใช้กล้องวงจรปิดหรือใช้อุปกรณ์นั้นเป็น DC ได้แล้ว นะครับผมคืออันนี้เป็นการ เป็นการเอ่อเช็คว่าสายไหนบวกสายไหนลบ เราจะได้ไปต่อถูกนะครับผมก็คือเราจะได้ต่อถูกว่าสายบวกสายลบจะได้เข้าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ่าอย่างบ้านผมเนี่ยเป็นระบบยี่สิบสี่ผมก็ต่อระบบยี่สิบสี่มาเข้าที่ตัวบัค อ่าบัคไอตัวละร้อยกว่าบาทนะครับตาม Shopee Lazada นะครับผมแล้วก็เลือกเอาจะเอาตัวสามแอมป์ห้าแอมป์หรือยี่สิบแอมป์ก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เลยนะครับผม ก็มาเข้าที่บัคอ่าแล้วก็ปรับ ขาออกอ่ะ ปรับให้มันเหลือที่ห้าโวลต์ตามที่ตัวอุปกรณ์เนี้ย ตามเอ่อตามที่ตัวอุปกรณ์เนี้ยเขารับได้คือเขารับอยู่ที่ห้าโวลต์แค่นี้เราก็ใช้เป็น DC ได้แล้วนะครับผมก็ทุกอย่างอะครับที่ที่มีเราเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ย อย่างอะไรอ่ะ เอออินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตบ้านที่ที่ที่เขามี ที่เขามี อะแดปเตอร์มีเราเตอร์ที่เขามีเราเตอร์อ่ะอินเทอร์เน็ตบ้านอ่ะ แล้วก็มีเราเตอร์เสียบไฟบ้านอ่ะที่ที่เป็นแปลงออกมาอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยว ตัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวบ้านผมบ้านผมมาติดเน็ตแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่าตัดแล้วก็มาวัดแล้วก็ต่อยังไงนะครับแต่เหมือนกันตัดเสร็จแล้วก็มาดูสายสองเส้นอย่างเงี้ย มาดูสายสองเส้นอย่างเงี้ยว่า ว่าเราก็ก็เออเอา เสียบกับไฟบ้านแล้วก็เอามิเตอร์วัดดูว่าเส้นไหนเป็นบวกเส้นไหนเป็นลบ แค่นั้นเองอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเกิด จับถูกจับแดงดำถูกมันก็จะขึ้นไม่ไม่มีเครื่องหมายลบแต่ถ้ามันมีเครื่องหมายลบคือแสดงว่าอีกอีกขั้วหนึ่งเป็นบวกอีกขั้วหนึ่งเป็นลบแค่นั้นเอง นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการหา สายบวกสายลบถ้าเราจะใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ ให้เป็น Dc นะครับผมก็อย่างที่บอก เอ่อผมทำจักรวรรดิ Dc อะไรที่ใช้เป็น Dc ได้ผมใช้เป็น Dc นะครับผมอะไรที่ใช้เป็น Dc ไม่ได้ก็ใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ไปแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเสียบไว้ทิ้งไว้เลยทั้งวันเงี้ยเราใช้ Dc ดีที่สุดแล้วครับผม เราใช้ Dc ดีที่สุดแล้วเพราะว่าประหยัดอยู่แล้วมันประหยัดพลังงานอยู่แล้วนะครับผมเราไม่ได้ใช้งานผ่านอินเวอร์เตอร์ นะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมวันนี้มาทำคลิป เออแนะนำวิธีการหาขั้วบวกขั้วลบ นะครับในกล้องวงจรปิดอ่าหรืออุปกรณ์พวกนี้ที่มี อะแดปเตอร์มีอะไรอย่างเงี้ยในการแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ มาเป็น Dc เนี่ยนะครับผมมันมันเราถ้าเราจะใช้ Dc โดยตรงเราก็ต้องมาเช็คอย่างเงี้ยอย่างโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยมันมีอะแดปเตอร์เราก็ตัดสายแล้วก็เนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็จับดูว่า มันจ่ายไฟออกมากี่โวลต์นะครับผมแล้วเราก็หา buck มา อ่าลดแรงดันจาก เอ่อจากระบบเราให้มันอยู่ที่โวลต์ที่ตัว ตัว โน้ตบุ๊กต้องการอ่ามันก็ใช้งานได้แล้วเป็น Dc โดยตรงแล้วเห็นไหมครับผมเนี่ยอะไรที่เป็นอะแดปเตอร์ตัดได้เลยครับผมตัดอย่างเงี้ย ตัดอย่างเงี้ยแล้วก็มาเช็คแบบเนี้ยได้เลยนะครับผม ก็คลิปในวันนี้ก็น่าจะน่าจะมีประมาณนี้นะผมก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะผมถือใครถ้า ถ้าใครที่ไม่เข้าใจก็เออสามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับผมทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะอันไหนไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะบางทีมันมันเยอะแล้วมันตอบไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วผมก็ทำงานหลายอย่างด้วยก็คนที่เป็นติดตามผมมาก็น่าจะรู้นะครับผม ว่าผมตอบทุกคอมเมนต์จริงๆที่เห็นนะครับผม ก็โอเคครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับผม ก็ผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆมีอะไรก็จะมาอัปเดตมา เอ่อ บอกมาแนะนำ ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับผมจะได้ใช้งานพลังงานโซลาร์เซลล์อย่างคุ้มค่าแล้วก็อย่างเอ่อ เสถียรอย่างสบายเงินในกระเป๋าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ น่าจะมีประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ